คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่หุ้นนิเคอิไปจนถึงหุ้นสามรัฐนะคะวันที่ยี่สิบห้าเนาะเพื่อนๆคะ เลขกำลังวันนะคะของวันที่ยี่สิบสี่นะคะเรามาดูผลกันก่อนเนาะ หุ้นนิเคอิช่วงเช้าไม่ทันนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่ทันนะคะ หนึ่ง สองนะคะเพื่อนๆถ้าทันก็เข้าเป็นตรงๆเลยนะคะ เนาะอันนี้ไม่ทันนะคะเสียดายนะคะ ไม่ทันเพราะต้องให้แนวทางช้าเนาะเสียดายเลขนี้นะคะ เนาะแล้วก็สอง สามนะคะไม่เข้าอยู่แล้วเนาะเข้าแต่ หนึ่ง สองนะคะสองตัวบนเนาะช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆ สอง สามนะคะมาตัวเดิมเลยเนาะ ไม่เข้านะคะแล้วก็สาม สี่นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ จีนค่ะ ช่วงเช้านะคะหนึ่ง สี่เข้าตรงๆนะคะ หก เก้านะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ ช่วงบ่ายนะคะ แปด ศูนย์เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขศูนย์นะคะก็เข้าเนาะสาม ศูนย์นะคะก็เข้าด้วยเนาะห้างเส็งค่ะ ช่วงเช้านะคะมาตัวเดิมตัวนี้เนาะหก เก้านะคะมาเก้า หกไม่เข้าเนาะ แปด เก้าไม่เข้านะคะ มาดูห้างเส็งช่วงบ่ายนะคะสี่ หกนะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะสาม เก้าก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆไต้หวันค่ะมาตัวเดิมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเจ็ด หก เก้าไม่เข้านะคะ สอง ห้านะคะเพื่อนๆเสียดายนะคะเลขในตารางมีเลขสองและเลขห้านะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะ มาดูเกาหลีค่ะหก สามไม่เข้า ห้า เจ็ดเข้าตรงๆนะคะ ส่วนสิงคโปร์ค่ะหก สองนะคะเพื่อนๆหก สองไม่เข้านะคะศูนย์ ศูนย์ท่านไหนที่วิ่งเลขศูนย์ก็เข้าศูนย์ ศูนย์เนาะอินเดียค่ะมาเก้า ศูนย์ ศูนย์นะคะ วิ่งศูนย์ก็ได้เก้า ศูนย์ ศูนย์นะคะส่วนเก้า สองมาตัวกลับนะคะเป็นตัวที่ต้องเน้นเนาะ เพื่อนๆคะแล้วก็อียิปต์นะคะ อียิปต์ เนาะ แปดแปดหกนะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะหนึ่งสี่มาอีกรอบนะคะเข้าตรงๆเนาะ มาดูรัสเซียค่ะ แปดสองเก้าเข้าตรงๆมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สองตัวล่างห้าแปดไม่เข้านะคะเยอรมันค่ะเพื่อนๆสองสามไม่เข้านะคะ แปดสี่ไม่เข้าเนาะอังกฤษค่ะเพื่อนๆเก้าเก้าเจ็ดนะคะเข้าตรงๆเลยเนาะ เข้าตรงๆนะคะ อันนี้เราแตกสามตัวตรงด้วยนะคะเพื่อนท่านไหนที่ตามเนาะ แล้วก็ เก้าหนึ่งนะคะท่านไหนที่รูดเลขหนึ่งนะคะเพื่อนก็เข้าเก้าหนึ่งเนาะเลขในตารางนะคะมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งนะคะ เนาะสำหรับหุ้นไทยช่วงเย็นนะคะ เจ็ดสองเนาะ เสียดายนะคะเลขในตารางก็มีเลขเจ็ดและเลขสองเนาะแต่ไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนไม่เข้าเนาะ สามหกไม่เข้านะคะเราเข้าตรงๆนะคะ หนึ่งรอบสองรอบสามสี่ห้าหกรอบนะคะเพื่อนแล้วก็เสียดายนิเคอิช่วงเช้าเนาะไม่งั้นก็เข้าตรงๆตัวนี้นะคะ หนึ่งสองเนาะ มาดูนะคะแนวทางนะคะ ของวันที่ยี่สิบห้าเนาะ เลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆมีเลขเจ็ด หก สี่ สาม หนึ่ง ห้าและเลขแปดนะคะ เนาะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆ เด่นเลขสามและเลขหนึ่ง เลขสามนะคะมีสามสี่สี่สามนะคะ สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามแปดแปดสามนะคะ ส่วนเลขหนึ่งนะคะเพื่อนหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งและหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะตัวกันนะคะเพื่อนๆตัวกันเป็นเลขสี่นะคะ มีสี่ห้าค่ะ สี่หกนะคะ สี่เจ็ดเนาะตัวสุดท้ายก็คือสี่แปดค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามนะคะชอบส่วนตัว มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะเลขข้างบนตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือแปดหกหกแปดค่ะ สายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขสามรูดเลขหนึ่งนะคะ ต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆนะคะหกชุดสำหรับ รวมหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆสามสี่สี่สามค่ะ สามแปดแปดสามเนาะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะและตัวสุดท้ายนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รอสามตัวบนนะคะรวมหวยหุ้นเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดนะคะเนาะกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะต้องลงคลิปแนวทาง ให้นะคะเนาะเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปก่อนใครค่ะต้อมพารวยนะคะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย